ที่สุโขทัย
ค่ะ
ชาวบ้านเขาไปตรวจสอบเจ้าอาวาสวัดเนินกระชายซึ่งอยู่ที่กงไกรลาศ ที่มาที่ไปเนี่ยประตูวัดหาย สืบสาวเราเรื่อง เฮ้ย เจ้าอาวาสถอดไปชำแหละขายเป็นเศษเหล็กให้กับร้านรับซื้อของเก่า ปรากฏว่าเลยบุกเข้าไปขอทำความสะอาดและตรวจสอบที่เป็นยังไง ไปกุฏิเจ้าอาวาสตะลึง
ใหญ่เพิ่งจะเจอ
พระพุทธรูปทองเหลืองที่ถูกชำแหละจำนวนมากเตรียมมาไปขายอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
นี่พระสงฆ์ห่มจีวร
อันนี้ที่ใส่กระสอบ
ชำแหละพระพุทธรูปทองเหลืองเองเลยเหรอ
นี่เมื่อวานนี่นำโดยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะคุณสมใจพรหมนินค่ะไปตรวจสอบที่วัดเนินกระชาย
ว่าที่รอยยักษ์ตี
คือชาวบ้านเนี่ยตอนนี้มันเสื่อมศรัทธาเพราะว่ามีหลายเรื่องนะคะล่าสุดเนี่ยที่ได้เป็นเรื่องอื้อฉาวก็คือเจ้าอาวาสตัดประตูวัดเอาไปขายให้กับร้านขายของเก่าเมื่อวานก็เลยรวมตัวกัน50กว่าคนไปตรวจสอบเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาสตะลึงเลยค่ะเพราะเจออุปกรณ์เสพยาบ้าอยู่ในกุฏิ
มันมีแท่นเนาะ
และพบพระพุทธรูปทองเหลืองถูกชำแหละเป็นชิ้นๆไม่ต่ำกว่า8องค์
แล้วพระรูปอื่นในวัดเขาไม่สังเกตกันเหรอ
อันนี้ที่ใส่กระสอบหมดแล้ว
นั่นน่ะสิคะ
ก็ปรากฏว่าที่วัดนี้มีเจ้าวาดรูปเดียว พระรูปอื่นหนีไปหมดแล้ว
คือที่ผ่านมาเจ้าอาวาสพฤติกรรมไม่เหมาะสมพระรูปอื่นที่อยู่ที่วัดทนพฤติกรรมไม่ไหวก็เลยต้องย้ายออกไปจำวัดที่วัดอื่น
พระผู้แดงก็บอก
ส่วนชาวบ้านปกติต้องพาลูกหลานไปบวชที่วัดใกล้บ้านใช่ไหมคะก็พากันไปบวชไปทำบุญที่วัดอื่นแทน
แล้วที่หายไปไม่ใช่ไม่ได้
สมใจพรหมนินผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่หมู่5ที่ป่าแฝกกงไกรลาศสุโขทัย บอก เคยแจ้งไปเรื่องยังไปเคยแจ้งเรื่องนี้ไปยังพระผู้ใหญ่แล้วพฤติกรรมเจ้าอาวาสแปลกๆนี่ขนาดก่อนจะรู้ว่ามีการชำแหละซะเองเนี่ยน้องไบรท์
ไม่เป็นผลนะคะเห็นว่าแจ้งไปที่พระผู้ใหญ่ใช่ค่ะ
พระผู้ใหญ่ไม่ทำอะไร
บน
ล่าสุด
ผมมาลง
ชาวบ้านพอรู้ตัดประตูวัดเลยเข้าไปตรวจสอบแล้วถึงเจอ
ค่ะ
ที่ชำแหละอย่างน้อย8องค์
ซุกอยู่บนชั้นสองใช่ค่ะซุกอยู่บนชั้นสองของกุฏิชาวบ้านเนี่ยตอนที่เข้าไปเนี่ยร้องไห้กันออกมาเลยนะคะ
และดูเป็นมืออาชีพนั่นน่ะ
แต่องค์นี้นี่ผมคิดว่าชาวบ้านเอะใจนะครับขี่รถผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียง นึกว่าช่างมาทำงานในวัด ได้ยินเสียงเจียเสียงน่นแพรไหนเป็นเสียงตัด พระชำแหละพระเพื่อหวังจะไปขาย ก็เลยโทรรวมตัวกันมาก็มาเจอของกลางที่เห็นอยู่เป็นเยอะมากเลยครับ
ถูกตัดอยู่
ถูกใช่ครับถูกตัดอยู่ทั้งแขนทั้งขาองค์ท่านคอท่านลำตัวท่านเสียนตัดจนชาวบ้านรับไม่ได้เสียใจเป็นอย่างยิ่งครับ
นี่ค่ะ
นั่นแหละฮะ โอ้โห บางคนไปเห็นเนี่ยหลั่งน้ำตาเลยจริง
ใช่มันสะเทือนใจ
ๆนี่อุปกรณ์พร้อมเลย
ใช่นี่เครื่องเจียเครื่องตัด
แม้กระทั่งอุปกรณ์การตัดและนี่อุปกรณ์เสพยาก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะอุปกรณ์เสพยาบ้าก็อยู่ในกุฏินั่นแหละตอนนี้เจ้าอาวาสเห็นว่าหลบไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งกำลังจะไปตามตัวมาลาสิกขาและแน่นอนต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
โอ้โห